เขาเจ้าเอาไปไอ้ ท้ายไว้บัดเขาเจ้าดึงเดี๋ยวเอา
ครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับอ๋อ <laughs> ครับพอดี
มาได้ มาแต่กลับมา
พอดีมาแต่เช้าเนาะ พอดีพ่อลุงพ่อบ้านสวนมาหา FC โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันที่30 31แล้วเนาะมื้อนี้พ่อลุงเนาะ
ตามเม็ดมืออื่น
มื้ออื่นออก
มืออื่นออก
ครับ เอาเน้นๆแล้วเนาะพ่อลุงเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว
เอาควบได้เตะ
ครับ อันเดี๋ยว ผมลืม ครับ อันเก่ามัน วันนี้อันนี้ อันเก่าเนาะ
ก็
นี่โค้งแรก ต่องวด
อ๋อ
วันนี้
วันนี้เอาโค้งสุดท้ายเตะ
เอาสุดท้ายเลยบาดนี้เอา
ออก ดึงออก จะมัน
มันสอดใส่กัน
จะสอดใส่กัน
หนึ่ง
เอาตัวง่ายๆเลย
ตัวนี้เลยเต็มกระดาษล้นนะ <laughs>
คือเก่านั่นแหละบ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
<laughs> บ่เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าเน้นๆเนาะเน้นจัก
เล่นจักสองตัว
ครับวิ่งบน7 กับ
คือเก่า
9ของผมมันก็มาตัวนี้เนี่ยพ่อลุง
บ่คือกันเตะ
ได้เบิ่งแน่อันผมบ่ เดี๋ยวให้เบิ่ง ตัวนี้ขันมาเป็นหลักสิบดิ แต่สิมาบ่
ไป
คือเข้ากันซะนี่
ตัวไหนตัวนี้บ่ ตัวนี้คือตัวนี้
นี่แล้ว ทั้งสองตัวนั่นแหล้ว
ตัวนี้
แม่น7 กับ 9
ไปนำกันได้เด้นี่
มากันได้อยู่บ่
ได้
บ่
แต่ว่าตัวซุมนี้ยังไปบ่ได้นี่แต่ว่าไปตัวหนึ่งได้ มันก็คือเก่านั่นแหละเอาให้สามตัวให้สามตัว
สามตัวที่
ให้สามตัว
72 76 79
หามาขึ้นนี่หา376บ่ได้ได้ว่าได้
บ่ เลขสามตัว
แต่676คือเก่า ที่ก็งงอยู่ว่ามันคือมี8ตัว แต่ว่าแล้ว8ตัวมันคนละชุดนะ
ครับ
มันคนละชุด ให้2ชุดนะ คือให้เป็นลดต้นทุน2ชุด แต่ว่าเอ้าแต่เก่าคือมี4ตัวว่าซั่น
3 4 5 8นี่บ่มานำกัน
บ่ ก็
0 1 5 9
อันนี้มันชุดหนึ่ง
ครับ
ชุดอันนี้ชุดดังเดิมเลย อันนี้ชุดร่องไอ้มาใหม่
ครับ
ถ้า
ชุดนี้มันจะ20งวดได้เนาะลุงเนาะ
21งวดนี้
เห็นบ่21 งวดเนาะ
แม่ 21งวด ล่างพร้อมไหม
ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าล่างมันผิดอยู่2งวด รู้สึกจะเป็น17กับ80
ครับ
478กับ91
แต่ว่าบนม้วนหลุดเนาะ
บ่ บนท่านหลุด
3 4 5 8ได้4เด้อ
21
21งวดแล้ว
จะผ่านบ่ผ่านก็คือจะเลย
คืออยู่
ถ้าบ่มักที่จับไว้มันจะเว้นกันได้อยู่นี่มันจะมีอยู่16ได้02ได้72 72มันมาแล้วอันนี้76แต่ว่า จับใส่กันอยู่แล้วเลขจุ่มหมู่นี่
ครับ
บ่แม่นว่าเลขบ่มานำกันจับใส่กันบ่มา บ่เอา อีกล่างก็คือเก่านั่นแหละ
ตัวนี้บนนี่เฮาเน้นๆตัวใดพ่อลุง
บนบ่
ครับ
บนนี้ก็เน้นตัวนี้แหละเน้นตัวเก่านี่แหละ เน้น7คือเก่า
เน้น7คือเก่า
ล่างก็ยัง7คือเก่าอยู่
ครับ เห็นบอกงวดเห็นบ่ มันออก73 73งวดอะไรเงี้ย <laughs> โดนเลยนะ
รู้สึกว่าจะเป็นเดือนมิถุนายนหรือเดือนใดนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะ
ครับ ซุ่มจับคู่เนี่ยพ่อลุงมักส่วนตัวมักตัวใด
มักส่วนตัวนี่ การ เอาใช่นี่มันจะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้จะเป็น7 9นั่นเอง
79ครับ
ที่ให้ไป379กับ 377คือพอวงว่าเป็นหยังคือให้77คือ
ครับ
มันหาบหน้าหาบหลังแล้ว ไอ้02กับไอ้727น่ะ
ครับ
ไอ้งวดต่อมามันเป็น4 4 4 6มันมี6งวดหนึ่งเนาะงวดก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้มา4 4คือหลังมันเป่า2แทนแล้ว วันนี้ถ้ามาก็คือ
ครับ
77ถ้าพวก77มักตัวใดก็เรียกเอาอยู่ในนี้
ขันเป่าก็77เนาะ
อยู่ในนี้ก็ได้แต่ว่าบ่ไปนำกันแต่ว่ามาตัวหนึ่งได้
ครับ
มาตัวหนึ่งได้สมมติว่าตัวนี้หาไปได้ มาขาหยัง ที่ผมมีอยู่ในเป็นหา2 หา7หา6ไปที่ได้
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือบ่ไปนำกันเลยแต่ว่าไปหน้าบ่ <laughs> บ่รู้คือกันแต่ว่าบอกว่าผิด แต่ปีกายมันผิดอยู่ประมาณอยู่กลางปีเลย กลางปี เอาให้ตัวเก่านั่นแหละล่างก็ได้
โอ้ล่างวิ่ง
7 กับ 1คือเก่านั่นแหละ
7 กับ 1
ก็มายังมัก7อีกอยู่คือเก่า
ครับ 1นี่7 กับ 1นี่บ่มานำกันเนาะพ่อลุงเนาะ
บ่นี่เดี๋ยว บ่ไปนำกัน
อืม
เพราะว่ามันมาตัวนี้เด้นี่เด้ตัวบังคับมัน178นี่
โอ้ครับ
1378นี่
1378
ก็คือเรียกเอาตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
คือ ส่วนตัวคือบ่มัก3กับ0เลขล่าง
อืม
0กับ3บ่มักก็คือเลขตัดออกเลยจะเป็นตัวนี้
79นี่แหละเนาะ
มัก79นั่นแหละแต่ว่าซื้อแล้วได้มื้อนั้น
แม่นบ่
379ได้379เลยล่ะ
379
ได้ 379เลย
โอ้
เอา
7ยังวัน
7คือเก่ามันจะไม่เป็น72 74โอ้สีแดงเลยว่ะบัดนี้
เออสีแดงแล้วบ่เป็นหยัง
เอามองให้เราไป
เออ
ตรงๆเลยดิ
เออตรงๆเล่นบ่
ตรงๆกับคือกันเอามาเกี่ยวตรงๆ สามารถตัวนี้ จะแห้งกว่าเหล็ก
74อืม
ถ้ารุดออกจากนี้ก็ คือ61กับ12เนี่ย
ครับ
ล่าง
อืม
จำนี่ ก็จะซื้อตามนี้แหละ ถ้ามันมา7บน7ล่างคือ4บน7ล่างก็คือจะเป็นลักษณะนี้แหละ
ครับ
ถ้ามันถ้ารุดตัวใดตัวหนึ่งก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นตัวใดก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้
16
16
ว่า17บ่มานำกันติ
บ่17บ่มานำกัน
อืม
ตัวเทิงคือกัน
ครับ
1 17ก็บ่ได้ จะได้ตัวนี้ มันจะมีถ้ามันมาจับแต่มันจะเป็น73 73 74
อืม
75 78บ่ ไปยากอยู่
อืม คันเป็นได้คือ73กับ74เนาะ
แม่น
73 74 74ก็อยู่หลังนี่เด้
74อยู่หลัง
อืม
แน่ๆเลยล่ะ74นี่ เล่นก็เล่นตัวนี้แหละ
74ตัวเดียวแล้วติ
74กะหกแต่หลักหน่วยของเจ้าเนี่ยไอ้014นี่ไปเลย
เออ13
เออ134เออ1341มันไปบ่ได้แม่นบ่
อืม
3ไปบ่ได้เหลือ4ตัวเดียว
มันก็
บ่ได้เนี่ย บ่ได้เนี่ย ไปแต่ว่าไปตัวหนึงได้
มันก็จะมาส้น1กับ3มันล่ะลุง
ฮะ ส่วน1กับ3ส่วน1กับ3
บ่คันมันส้นของผมซั่นเนาะ เลขบ่มานำกัน137ติตัวหนึง
เอาแล้วเจ้าหลัก17บ่แม่นบ่
เออ7
7เอาแล้วมันบ่ไปนำกันบัดนี้
74เหลือ74ตัวเดียว
เอามีกี่ซี่ตัวเดียวเนาะ
อืมแม่นแม่น
เอาเจ้าเบิ่งนี่นี่
เออแม่นละ
เจ้าจะไป71 73บ่
อืม
มันเออแต่ว่าเลขอยู่นี่ข้อยเด่นไว้7กับ1เออบักตัวนี้
ครับ
นั่นแหละ
มานี่เนาะมัน
<laughs> เอาโลโก้อยู่บ่
เออใส่โลโก้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอาอยู่บ่โอ้ย
เออเอา
ว่าตายเขียนหลายๆบ่มีหม่องลงหรอก
ใช้นี่ก็ได้นี่
เออ
พ่อบ้านสวน
หมดบ่เนาะ ต้องหมด ต้องหมด <laughs> ต้องหมด เอา
ได้อยู่ดอก
มา
ซ้ำนี่
ห่วย สิว่าสารนี่นี่ <laughs> โอ้ยเขียนเร็วไปแล้วสิว่านี่
เดี๋ยวเอาเทียบกันไว้เนาะ
เอา นั่นแหละ
ชัดเจนบ่พี่น้อง
เขียนหน่อยระวังเพื่อน
นี่นะครับได้พอบ้านสวน สรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะบนวิ่ง7กับ9ครับจับคู่72 76 79อันนี้เลขว่ามานำกันนะครับสูตรเก่า
เจ้ายิงเองวัด
นี่สูตรใหม่
อันนี้ประมาณเก้างวดเลย
อันนี้เก้างวดแล้วสิ
เก้างวด
บนล่าง
แต่ว่าไปตัวหนึ่งเลยแต่ว่ามักตัวนี้แหละ 79
บนล่างนี่7ตัวเดียวกัน แต่ว่าก็มี72 74เน้น74โอ้สีแดงกับสีส้มมันก็เข้ากันบ่นี่ ตัวกันก็เป็น61
โอเค
12น้องลุงเนาะขันหนึ่งมานะครับเรียกว่ามานำกันกับ13 78เลขล่างครับ อ่านได้อยู่ตรงเนาะ FC เนาะ เข้าใจอยู่ตรงเนาะ
เอา สิว่า ปังจะว่าวันนี้ได้มาโค้งสุดท้าย
เนาะ นี่ก็
ลอง
FC มาเก่านำ
เออลอง
72 76 นะครับเนาะ
เออ ไอ้ตัวเก่ามันจะมีอยู่73กับ47
อันตัวเก่า
47มันไปควบกับรางแล้ว
ครับ อันนี้ก็มี โอ้มาเน้นตัวนี้เนาะงวดนี้เนาะ74อันเก่าอันนี้อันเก่า ก็ตัวเก่าตัวเลขตัวเก่า
ตัวเก่าตัวนั้นแหละ74ตัวเก่าตัวนั้น
ครับ
บ่ได้ซับหน้าซับหลังตัวเก่าเลยเด้นี่
ครับ เอาตัวไม้นี่เอาหน่อยหางลงก็เก่าเอา FC แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ชัดเจนบ่ครับ
ก็สรุป
ครับ เอาพอโชคๆมันๆกันมืออื่นเนาะครับเนาะวันที่1พฤศจิกายนกับพ่อบ้านสวนนะครับ เอาพ่อลุงขอบคุณอะไรครับพ่อลุงครับผมครับผมโชคๆมันๆเนาะ
ขอบคุณนะ FC ปังๆ
ครับผม
<laughs> ร่ำรวยร่ำรวยเว้น
ครับผมครับผม แคปหน้าจออีกครับ มาใส่กันเลยเก้า อันไม่ก็สิชัดเจนอยู่ดอกเพราะว่าเลข3หาง1 72 76 79เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็แค่นี้เนาะครับเนาะขอให้พี่ทุกคนโชคๆมันๆถูกหวยรวยเงินกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม